ຫັ້ນ ສຽງລົດໃຜມາ? ລົດໃຜມາ? ເອົາ ຮີບກິນມື້ນີ້. ເອົ້າ ພໍ່ຈັນມາແຮ່ງກິນໄວບາດນີ້ປ້າລຸງ. <laughs> ເອົ້າ ເອົ້າ ພາກັນກິນບາດນີ້ ມ່ວນໃສ່ ມ່ວນໃສ່. ກິນໄວໆ ກິນໄວໆ. ອ້າ ຕ້ອງກິນເບິດພຸ້ນນະປ້າລຸງ. ຜູ້ ຜູ້ ເຮັດແບບນັ້ນ. ເຂົ້າກັບບັນຍາກາດນີ້ເລີຍ. ໂທ້ ມາໄປລົງຈາກລົດ ປະຕູລົດຍັງບໍ່ໄດ້ປິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍເລື່ອງ.
ຈົ່ມຫິວເຂົ້າຢູ່.
ໂອ້ຍເນາະ ກິນກ່ອນ ກິນກ່ອນ ໃສ່ເສື້ອໃໝ່ເດ້. ຄີບໃຫ້ພໍ່ຈັນນີ້ ມາຄີບໃຫ້ພໍ່ຈັນນີ້.
ຈັກຊີ້ຂ້ອຍກໍເຂົ້າມາແຕ່ເວັນພຸ້ນດອກ.
ໂອ້ ນ້ອງເຊີໂທຫາມາໄວໄວ ຢ້ານໄໝ້ໝໍ້ຢູ່ເນາະເຊີ. ນ້ອງເຊີຫົວລວກປາກອະເຊີ. ເອີ ເປົ່າໃຫ້ແດ່ ເປົ່າໃຫ້ແດ່ ໄປເປົ່າໃຫ້ແດ່. ໄປທາງນັ້ນໄປ ໄປທາງນັ້ນໄປ ໄປທາງຫຼັງພໍ່ຈັນ. <laughs> ສະໝັກຄັກແຄ້ນໃສ່ລູກ. ເປີດຄລິບອອກມາເຈີສາວນ້ອຍເຮັດຫຍັງເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຫຍັງນ້ອງເຊີ? ເຮັດໝູກະທະ. ເຮັດໝູກະທະຖ້າໃຜ? ຫຶ? ເຮັດໄວ້ໃຫ້ໃຜກິນ? ເຮັດໄວ້ໃຫ້ພໍ່ຈັນກິນ. ພໍ່ຈັນມາແລ້ວບໍ່ລູກ?
ພໍ່ຈັນຍັງບໍ່ມາ.
ພໍ່ຈັນຍັງບໍ່ມາ. ໂອ້ ກໍເລີຍເຮັດຫຍັງໄວ້ຖ້າລາວ?
ໝູກະທະ.
ເຮັດໝູກະທະ. ໃສໝູກະທະນະ? ໝໍ້ໃຜອັນນີ້? ໝໍ້ອິນ. <laughs> ຢືມໝໍ້ອິນມາເຮັດໝູກະທະ. ໃຫ້ພໍ່ຈັນກັບໃຜມາກິນນະ?
ກັບຕ້າ.
ກັບຕ້າ. ມີພໍ່ຈັນ ແລ້ວກໍມີໃຜຊິມາກິນອີກ?
ຄິມ.
ຄິມ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເຮັດໝູກະທະຖ້າພໍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 2 ທຸ່ມກວ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ຈັນຍັງເຂົ້າມາບໍ່ຮອດບ້ານຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳມືດໄດ້ນ້ອງເຊີຍ ລົມພັດປະຕູຕຶ້ມຕັ້ມຕຶ້ມຕັ້ມຢູ່. ມາຫຍັງໂຕນັ້ນນະ ມາຫຍັງນະ? ນ້ຳຈິ້ມມັນ. ຈັກແທ້ນະ ລະວັງຮ້ອນນະລູກເດີ. ຜູກໃສ່ຜັກ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມາກິນອັນໝູກະທະນຳນ້ອງເຊີເດີ. ຜູ້ຫຍຸມຜັກໃສ່ ຫຍຸມໃສ່ ຫຍຸມໃສ່ ເພື່ອພໍ່ຈັນມາມັນກໍເປື່ອຍໄປແລ້ວຜັກນະ. ເຈົ້າ ພໍແລ້ວລູກ ພໍແລ້ວ ຖ້າພໍ່ຈັນມາກ່ອນຈັ່ງໃສ່ອີກລູກ. ສະບາຍດີປ້າລຸງນະ. ທາງນີ້ ທາງນີ້. ອຸ້ຍ ຊ່ຳຊິກິນພໍ່ຈັນບັດນີ້. ທາງນີ້ ດຽວເບິ່ງດູ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະປ້າລຸງ ຊະ. ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນຊີ້ນດາດນຳນ້ອງເຊີເດີ. ອັນນີ້ໝາກພິກຖ້າໃຫ້ພໍ່ຈັນໃສ່ເອງອັນນີ້. ເພິ່ນເຮັດໝູກະທະຖ້າພໍ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ພໍກ່ອນ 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 ມາ ມາ ຕະກຽບ ເອົາຕະກຽບມາ. ມັນໄໝ້ບໍ່ໄດ້ຫັ້ນ. ຢ່າມາໃກ້ມັນເດີ ມັນຮ້ອນນະ. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ໂອ້ຍ ຈັບໂລດ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນບໍ່ໂຕນີ້ນະ? ຫຶ ບໍ່ຮ້ອນບໍ່?
อันนี้รอบดึกพี่น้องเอ้ย รอบสองเนาะ รอบแรกนั่นเขาป้าๆ แล้วก็อาอินเพิ่นเนาะ เอื้อยๆ นิว เอื้อยครีมมากินเบิดแล้วเนาะ อันนี้พอกัน พอกัน พอกัน ปะไปก่อน ปะไปก่อน อันนี้รอบของพ่อจันตัวนี้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดถ่าพ่อจันเนาะ พ่อจันบอกว่าใกล้สิเข้ามาบ้านแล้วเด้อว่าซั่น ก็เลยรอบสองเนาะ หม้อแหกแตกกระโปะนี่ก็ยืมมาจากอาอินได้พี่น้องเอ้ย ทางอาบุญเพิ่นซื้อมาแต่ฝั่งไทยพู้นว่าเนาะ หึ หยังอันนี้นะ บ่ถอกแล้ว น้ำจิ้มไว้ให้พ่อจันจิ้ม ป้านี่ก่อน อย่าพาเอาลง อย่าพาเอาลง
เอานี่ เอาใจ เอานี่
มันยังอันนั้นน่ะ มันยังอันนี้น่ะ จักอยู่บ่ วุ้นเส้น บอกจับเจือล่ะ โดย เอิ้นป้าลุงนะแม่ มากินนำดินน่ะ ใส่หมูกระทะนะมีหยังแน่
มีหมู มีแต่จุ้ง มีแต่นี่
<laughs> มีหมูแล้วก็มีกระจุ้งแล้วก็มีอันนี้ เอาลง เอาลง นั่งลง นั่งลง
เอาจุ้งก่อนเด้อ
เออ เอาลูกจุ้งก่อนเด้อ โดย ค่อยๆ จับเด้อ อย่ามันแทงมือเด้อ
นี่
ตาดำได้กินจุ้งใหญ่แท้นี่ โดยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จะเหลือสองอย่างนี่แหละเนาะ หมู ยังเหลือหมูกับจุ้งไว้ให้พ่อจันกับอาบุญเนาะ ฮ้อนนะบ่นี่ ถิ่มลง ถิ่มลง กับผักเนาะเชอ กับวุ้นเส้นเนาะ เอานั่นป้าให้แน่ หมูนะป้าให้แน่ ป้าให้แน่ เดี๋ยวแม่สิใส่ให้ดอก โดย ตอนนี้ก็ถ่าพ่อจันมาก่อนเนาะ นั่งลง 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 เห็นนะ ไปจกหูดังนะ <laughs> มันสิเค็ม เนี่ย เสียงรถพ่อจันจักนะ บ่แม่นบ่ โอ้โห ลมแฮงบัดนี้พี่น้องเอ้ย พ่อจันมานั่งกินพอดีเลย ถือบรรยากาศหนาวๆ เลย ฮึบ มาใส่ เออ รอ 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 บัดนี้ อุ้ย เหี่ยเบิดแล้ว เอาหมูมา แม่สิคีบหมูใส่ให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัดภาพมานี่หลังชุดเสียดชุดเสียดอยู่เนาะ พ่อจันก็ยังบ่มาบาดนี้ หมูสิสุกก่อนเด้ พอแล้ว พอแล้ว ถิ่มลงนะ ถ้าพ่อจันมาก่อน ลูกสาวเพิ่นกะย่านแต่พ่อเพิ่นบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย น้องเชออิ่มแล้วบ่ น้องเชอน่ะ อิ่มแล้ว เออ น้องเชอบ่กิน บ่กินก็เอาไว้ให้พ่อจันนี่ นี่ รอ รอจักหน่อยเรามา พ่อเพิ่นซื้อมาให้แต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาเดิกโพดเนาะ บ่ได้กินซ้ำเมื่อคืนนี่ ก็เลยมากินมื้อนี้ เอื้อยครีมอิ่มแล้วบ่ ป้าป้าอิ่มแล้วบ่ เอิ้นป้าลุงแน่ นำกล้องนี่ เอิ้นป้าลุงแน่
อิ่มแล้ว มาเด้อ
มาเด้อ <laughs> มาเด้อ มากินกุ้งนำลินเด้อ กุ้งกับหมูกระทะ ฮะ อันใด เออ ถอกนี่บ่ถอก อันนี้หมากพริก หมากพริกกับกระเทียมได้ตัวนี้น่ะ พ่อจันแล้วก็เผ็ดแหละดุ เผ็ดได พ่อจันกับอาบุญก็เผ็ดแล้ว โทรหาพ่อจันอยู่ ฮอดไสแล้ว หมูสิไหม้ปะเจ้าได้นี่ซะ เอ้า พอแล้ว พอแล้ว กุ้งน่ะ มันฮ้อนก่อนเนี่ย น้ำยังบ่ฮ้อน หยอดใส่ หยอดใส่ อยากกินบ่ เอาถ้วยนี่ก็ใส่ให้ถ้วย
เอาแต่กะแลมน่ะ เอากะแลม
หึ เอากะแลม ไปเอากะแลมได้ มื้อนี้อากาศหนาว มาหาหนาว พี่น้องเอ้ย <laughs> เหมาะกับบรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ เด้อ มาเด้อพี่น้องป้าลุงเด้อเนาะ หมูกระทะพ่อจันซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาสู่พี่สู่น้องกินแล้วก็เมือเบิดแล้วเนาะ อิ่มเบิดแล้ว ทางป้าๆ เพิ่นก็เหลือแต่ทางอาบุญกับบ่าวจันเพิ่นเนาะ ย่างถ่าอยู่ จักสิมาอีกเหิงบ่นี่เนาะ เหิงก็น้องเซอใส่ก่อนนี่น้องเซอเนาะ เอาไว้ เอาไว้ กินหมูกระทะ <laughs> เพื่อพ่อจันมาลูกจนหิวอีกรอบนึง ป้าลุงเอ้ยเนาะ พ่อจันยังบ่มาบ่ดุ พ่อจันนานมาแท้นี่ อ่ะ เป่า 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 ลิ้นกินเบิดป่าได้นี่ เนาะ กินเบิดป่าเลย ปิดฮ้านเขานอนเนาะ พ่อจันนานมาเนาะ เออ เป่า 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 แซ่บปะ อุ้ย กินยังอะนะ ระวังมันเกี่ยวใส่เด้อ กินวุ้นเส้น โอ้ย ไข่เจ้าชุกน้ำจักหนึ่งเนี่ย พดตวนอยู่ หอมแท้เชอนี่ ผักนำตู้เฮาเบิดได้บ่ ไว้ให้พ่อจันนะ แล้วเอามาไว้ให้พ่อจันเฮาอีกเด้อ ถ้าฟังเสียงรถพ่อเฮามาเด้อ หั่น คาคอเด้อ เอาน้ำไหม เอาน้ำกินนะดอก น้ำกิน มา มา เดี๋ยวพี่ หั่น เสียงรถไผมา รถไผมา เอาหิบกินมื้อนี้ เอ้า พ่อจันมาให้กินไวบัดนี้ป้าลุง <laughs> เอ้า เอ้า พากันกินบัดนี้ ม่วนใส่ ม่วนใส่ กินไวๆ กินไวๆ อ้า ต้องกินเบิดพุ่นน่ะป้าลุง ผู้ ผู้ เย็ดแบบนั้น <laughs> เหี่ยเบิดแล้ว โอ้ย ว่าพ่อจันมาฮอดแล้ว แฮงยกถ้วยบัดนี้ เอิ้นแม่พ่อจันนะลูก หมูกระทะ โอ้ย อ๋อ ควันทวนอยู่นะวะล่ะ หมูกระทะ
เข้าไปนอนอยู่ได้อีหล่ะ
ถ่าเจ้าอยู่จ้ะ
ກິນເກີບເຂົ້າມາເລີຍ.
ບອກພໍ່ຈັນສູໂລດເນາະເຊີເນາະ. ຜູ້ ລົມໜາວມາແລ້ວ.
ບໍ່ ໝໍ້ຫິວຢູ່ນີ້ລູກ.
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້. ພໍ່ຈັນຫິວນະ ໝໍ້ຊິໄໝ້ເລີຍນີ້.
ໂອ້ ໝໍ້ໄຟນີ້.
ໝໍ້ອິນ.
ແມ່ໄດ້ຄລິບບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາກໍຕ້ອນຮັບດ້ວຍໄຟໄໝ້ ເຫັນໝໍ້ຄວັນກຸ້ມໆຢູ່.
ເອົ້າ ຖົງແນວວ່າພໍ່ຈັນວ່າກຳລັງຊິເຂົ້າມາ ນ້ອງເຊີກໍເລີຍຍ່າງໄວ້ຖ້າອາບຸນກັບພໍ່ຈັນ. ມາເດີ ມາເດີ ອາບຸນ ເອີ້ນແມ່ອາບຸນນະ.
ຖ້າໃຫ້ອາບຸນເມືອກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ແທ້.
<laughs> ບໍ່ໄດ້ເດ້ ເມຍລາວຖ້າຢູ່. ໂອ້ຍ ມາເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ໆໆ ນ້ອງເຊີຍ່າງໄວ້ອັນນັ້ນໄວ້ນີ້. ບໍ່ຕ້ອງຮອດ ອ້າຍ ລູກໄຫ້ຢູ່ ເມືອໂລດ ບອກລາວໂລດ.
ໂອເຄລູກ ໂອເຄ.
ບອກອາບຸນແດ່ ລູກໄຫ້ຢູ່ ອາບຸນເມືອໂລດຊັ້ນແຫຼະ.
ຖ້າໃຫ້ອາບຸນເມືອກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້. ຕາຍ.
ມີຫຍັງເອົາມາສົມທົບຊອກເຊີ.
ເພິ່ນສຸກແລ້ວລູກນະ.
ອໍ ເອີ້ນໃຫ້ອາບຸນນະລູກ. ໂອ້ ຜູ້ເຊື່ອງໄວ້ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເຊື່ອງໄວ້ເມຍ ຊ່າງເມຍກໍມາມຸກກິນຢູ່ນີ້ຄືກັນເນາະເຊີ. ອັນນັ້ນນະ ອໍ ລາວໄລ່ເຂົ້າຕົ້ມໃຫຍ່ເຊີ. ໂດຍ ເອົາໄວ້ນຳຊິໝໍ້ໃໝ່ໝໍ້ນະພໍ່.
ຕົ້ມໃຫຍ່.
ເອົາແມ່ ກິນກ່ອນ ຢູ່ເມືອ.
ນີ້ໆ ຍາມມາພີ້ລູກ ຍາມມາພີ້. ອາບຸນຢ່າລືມເອົາຖົງຜັກໃຫ້ອີກນະ ເມືອລືມ. ເພິ່ນຊື້ມາ.
ໂອ້ ຂຶ້ນມາກິນແລ້ວບໍ່ນະ?
ໂອ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຊຸດໜຶ່ງແລ້ວ <laughs> ຍັງເຫຼືອທີ່ເຈົ້າຫັ້ນນະເນາະເຊີ.
ຄືວ່າໂທໄປກິນເຂົ້າໝູສັບຢູ່ຊັ້ນ.
ເພິ່ນເມືອກິນຮອບແລງອີກບໍ່ນະ?
ກິນຮອບແລງອີກ.
ວ້າ ຂະໜາດໝູກະທະນີ້ກໍທັງໝົກທັງຫໍ່ໄດ້ໃດ.
ເບິ່ງຈານຈະຄ່ຳກ່ອນ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ນ້ຳຈິ້ມນຳກັນເດີ ນ້ຳຈິ້ມ. ບໍ່ຖອກ ບໍ່ຖອກນະ ໝາກພິກນະ ບໍ່ຖອກ. ນ້ອງເຊີຍ່າງຈົນໄໝ້ເນາະເຊີ.
ນັ່ງລົງລູກ ນັ່ງລົງ ນັ່ງ
ແຊບໆ ແຊບໆ ອາກາດເຢັນໆ ໜາວໆ. ຜູ້ນ້ອງເຊີຍຸມ ຢ່າເຮັດແບບນັ້ນ ຢ່າເຮັດແບບນັ້ນລູກ.
ມັນສຸກແລ້ວເຈົ້າຈະເອົາລົງບໍ່?
ເພິ່ນຢາກເອົາລົງນະ.
ເຂົ້າກັບບັນຍາກາດເລີຍເນາະ.
ເຂົ້າກັບບັນຍາກາດນີ້ເລີຍ. ຖ້າມາໄປລົງຈາກລົດ ປະຕູລົດຍັງບໍ່ໄດ້ປິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍເລື່ອງ.
ຈົມຢູ່ເຂົ້າຢູ່.
ໂອ້ຍເນາະ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງມື້ນີ້ນະ. ກິນຊີ້ນດາດນ້ອງເຊີກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງເລີຍ.
ລາບລອຍປາກ.
ເອົານະແມ່ ໝູຊິໄໝ້ໄດ້ທາງນີ້. ອຸ້ຍ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຂ້າງຫຼັງອືໆຢູ່ບາດ.
ຮ້ອຍ ລາວໂທມາເລີຍ.
ເຊັດ ແມ່ນ້ອງວິນໂທຕາມເລີຍ. ຜູ້ ທາງອາບຸນເພິ່ນໄດ້ຫຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຸດຈີນເດ້ນີ້ເນາະ. ວ້າມ ຍັງເຊີນີ້ດຸ ໃຫຍ່ຊ້ຳ ຂອງຝາກມາແຕ່ໃສ? ເອົ້າ ຫົວເຮຍເດ້ດຸ.
ອັນຫັ້ນ ອັນມີທີ່ມາເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເຂົ້າຕົ້ມໃຫຍ່ບໍ? ເຂົ້າຕົ້ມໃຫຍ່. ເອົາໃຫ້ພໍ່ຈັນແກະໃຫ້ໄປ ໃຫ້ພໍ່ຈັນແກະໄປລູກໄປ. ໃຫ້ແມ່ລັດກິນນຳແດ່ເດີ້. ເຂົ້າຕົ້ມໃຫຍ່ໃຈໝູ ໃຈເຄັມພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບໄດ້ນີ້ເນາະ. ທຸກປີເພິ່ນກໍຈະເຮັດແຈກທຸກປີໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ຜູ້ຊ່ຳນ້ອງເຊີແຫຼະນີ້. ໃຫຍ່ແທ້ລູກນະ ໃຫ້ພໍ່ຈັນແກະໃຫ້ກິນແດ່.
ຕ້ອງອຸ່ນກ່ອນເນາະ.
ອຸ່ນບໍ?
ແມ່ນ ມັນຢາກເຢັນ.
ເຢັນແລ້ວກໍຢ່າລະ ອຸ່ນ.
ໄດ້ຢູ່ມັນ ແຕ່ວ່າຕ້ອງມີມີດມາປາດເດີ້.
ມີດຢູ່ໃນ ດຽວຄ່ອຍມາປາດ ດຽວດອກປ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ດຽວກິນນີ້ກ່ອນເນາະ.
ກິນກ່ອນ ກິນກ່ອນ ເສືອໃໝ່ເດີ້. ຄີບໃຫ້ພໍ່ຈັນນີ້ ມາຄີບໃຫ້ພໍ່ຈັນນີ້.
ຈັກຊີ້ຂ້ອຍກໍເຂົ້າມາແຕ່ເວັນພຸ້ນດອກ.
ໂອ້ ນ້ອງເຊີໂທຫາມາໄວໄວ ຢ້ານໄໝ້ໝໍ້ຢູ່ເນາະເຊີ. ນ້ອງເຊີຫົວລູກປາກອະເຊີ. ເອີ ເປົ່າໃຫ້ແດ່ ເປົ່າໃຫ້ແດ່ ໄປເປົ່າໃຫ້ແດ່. ໄປທາງນັ້ນໄປ ໄປທາງນັ້ນໄປ ໄປທາງຫຼັງພໍ່ຈັນ. <laughs> ສະມາກະແຄ້ນໃສ່ລູກກໍໄດ້.
ຈະເປົ່າໃຫ້ພໍ່ກິນແຄ່ກ່ອນ.
ເອີຍ ເອົາກິນໄວ້ ມື້ນີ້ວັນສິນດັບ ວັນສິນໃຫຍ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ເບິ່ງອັນນີ້ອອກຈາກຮູຈະມູກເອີຍ
ນ້ຳມູກ. ແມ່ນບໍ່ ນ້ຳມູກບໍ່ເຊີ? ເອີ້ນແມ່ບຸນແນ່ ຄຸຍໂທລະສັບ.
ເຈົ້າເຂົ້າບ້ານນີ້ໄດ້ນີ້.
ໂດຍ ກີ້ວ່າຊິປິດຮ້ານແລ້ວ ແລ້ວຄິດວ່າພໍ່ຈັນມາກິນເຂົ້າກ່ອນຈັ່ງປິດເນາະເຊີ. ມາ ມາ ຊິແກະໃຫ້ ໃຜນັ້ນ ໃຜຫັ້ນ ບໍ່ສຽງ. ໂອ້ຍ ບາດນີ້ເຮົາໄດ້ກິນໝູກະທະພໍ່ນ້ອງເຊີໄດ້ນະ. ມາເດີ້ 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 ເຊີ ເອີ້ນແມ່ເອື້ອຍແຕ້ນແດ່ ແຕ້ນແດ່.
ໝູກະທະ
ໝູກະທະໃຊ່ດອກ. ແລ້ວເອີ້ນອາບຸນເດ້.
ໄຂ່ມັນຕົ້ມແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່?
ດົນເຕີບແລ້ວ. ອັນນີ້ເຊີ ໄຂ່ໄດ້ແລ້ວເຊີ ເອົາໄໝ? ມີຈຸ້ງກັບໝູຢ່າງດຽວນະ ເພາະວ່າປູອັດທາງເດັກໆເພິ່ນກິນບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໄປຮອດໃສແລ້ວຊ່າງເຮົາ?
ຊ່າງບໍ່? ຊ່າງເພິ່ນໄດ້ສາມຫ້ອງເດ້.
ປາໂຕ ໄວແທ້.
ໂດຍ.
ສາຍຈວດດີຊ່າງເນາະ.
ສາຍຈວດແລ້ວ ຈັນເຈົ້າຈ້າງແພງວະເນາະ. ໝູ່ວ່າຈ້າງຖືກໄດ້ບ້ານເຮົານະ.
ບໍ່?
ໂດຍ ລອງໄປຄຸຍກັບລາຄາເພິ່ນໃໝ່ເດີ້. <laughs> ຈະກິນໄຂ່ ເອົາ ຕອກ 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 ຕອກ.
ແມ່ນບໍ່? ຖ້າບ້ານເຮົາເພິ່ນຈ້າງເທົ່າໃດຊະ?
ເອົ້າ ອັນ ຫາກະຊິໄດ້ຍິນພໍ່ແຂກນີ້ແຫຼະເວົ້າ ພໍ່ກັບພໍ່ເຈົ້ານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຖືກ.
ລາວເວົ້າວ່າຊ່າງນີ້ແຫຼະ ຊ່າງອັນທີ່ມາເຮັດເຮືອນເຮົານີ້ ໄປຖາມລາວວ່າເຮັດບໍ່ເຮືອນ ອັນກຳແພງເຮືອນອັນລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຢາກເຮັດກຳແພງຫັ້ນນະ ແລ້ວວັນນີ້ລາວໄປຖາມບັດຫ້ອງລະແສນວ່າ ໄປຖາມພໍ່ແຂກນະ ລາວວ່າດຽວຖາມທາງອາອິນກັບອາບຸນກ່ອນ ລາວວ່າຖາມຜູ້ຈ້າງກ່ອນ ລາວວ່າ. ບັດມາເວົ້ານຳເຮົາຄືແພງແທ້.
ຫ້ອງລະ 300,000 ຕິ?
ຫ້ອງລະ 300,000. ຂ້ອຍກໍເລີຍວ່າຈະຖ້າຖາມເຈົ້າກ່ອນວ່າເຈົ້າເພີ່ມລູກຫຼິ້ນຫຍັງບໍ່ <laughs> ຄືແພງແທ້.
ວ່ານີ້ລາວເພິ່ນວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນເພິ່ນເລີຍ. ລາວວ່າຄິດວ່າລາວເປັນ
ເປັນລາຄາຂອງບ້ານເຮົ
າ. ເປັນລາຄາປົກກະຕິວ່າຊັ້ນນະ.
ຜິດປົກກະຕິແລ້ວຊັ້ນເນາະ. ເພິ່ນໄປເວົ້ານຳພໍ່ແຂກວ່າເພິ່ນນັ້ນຈ້າງເຮັດກຳແພງບໍ່ ຫ້ອງລະແສນວ່າຊີ້ນະ ເພິ່ນໄປເວົ້ານຳພໍ່ແຂກນະ. ພໍ່ແຂກລາວກໍເລີຍມາບອກແມ່ເຊີວ່າຄືຈ້າງແພງຫັ້ນນະ. ເອົານີ້ອອກ ເອົານີ້ອອກ. ໂອ້ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. ເອົາໃຫ້ກິນ ກິນ ກິນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ຈັນເມົາຜູ້ດຽວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາບຸນໜີເມືອປະ ເພາະວ່າເມຍລາວຖ້າກິນ ເຮັດເຂົ້າ ເຮັດກັບເຂົ້າຖ້າຢູ່ວ່າ. ບຸນໄປໃສດຸ? ເອົາບຸນໄປໃສ? ໝໍ້ເດ້.
ໄຂ່ຄັບ.
ເອົາແມ່ໄຂ່ນຳພໍ່ຈັນນະ. ພໍ່ຈັນກໍລາບປາກຜູ້ດຽວແລ້ວຊະອັນນີ້ເນາະເຊີ. ໄປລົດ ໄອ້ລົດເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປິດ ອ້ອມໆຢູ່. ໂອ້ ຄືຊິຫິວແຮງອີ່ຫຼີ. ໄປທາງໃດຄືວ່າອົດຫິວແທ້ເນາະເຊີເນາະ. ຕຸ້ຍໆ ຫັ້ນ ເອົ້າ ລາວລັອກໄປຈັກອັນນະບໍ່? ອັນ ເອົາບຸນເມືອບໍ່ໄດ້ ອັນຮົ້ວເພິ່ນລັອກ ເພາະວ່າມື້ເຊົ້າ ມື້ຕອນພວມແລງນັ້ນ ລາວບົ່ນວ່າງົວເຂົ້າກິນໝາກພິກລາວ. ແນ່ ເອົາລົດໃຫ້ອາບຸນ. ເອົາເພິ່ນ ເອົາບຸນປິດ ອັນນັ້ນ ຄົນປິດຮົ້ວປະລາວ ຮົ້ວທາງອອກທາງເຂົ້າເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍເລີຍປິດ ເຂົ້າໄປໃນຜູ້ອັນເສື້ອຜ້າເອົາອອກໂລດ ສອກດິນ. ເອົາລົດນ້ອງເຊີເມືອ. ຫື?
ໝູນອອກທາງຮົ້ວເລີຍເດີ.
ໝູນອອກທາງຮົ້ວ. ເອົ້າ ອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ມັນຈອດໃກ້.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ໃສ່ໃຫ້ທາງພໍ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນກິນ ກິນອີ່ມໆກ່ອນເນາະ ຈະໄດ້ເກັບຮ້ານ ເກັບ ກໍຊິວ່ານີ້ມັນຄວັນລົບຕະລວນຫັ້ນນະ ມັນກໍເລີຍກິນຢູ່ນອກຫັ້ນແຫຼະສະດວກກວ່າ. ໂດຍ ຖ້າວ່າກິນຢູ່ໃນນະ ມັນຊິກິນອົບເອົ້າເດ້. ກໍເລີຍປິດຮ້ານເດິກແດ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກືອບ 3 ທຸ່ມພຸ້ນນະ. ອາວຸນລາວເມືອບໍ່ໄດ້ ລາວຢືມລົດລິນ. ໂດຍ ເຢດຕີນແຕກເດີ. <laughs> ລົດລິນແຮງໝານຕີນແຕກນະລິນເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ ລາພີ່ລານ້ອງແລ້ວຊະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຊບບໍ່? ອີ່ມເລີຍບໍ່? ແລ້ວ ແລ້ວຄືເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ແລ້ວຢູ່.
ໂດຍ ຢ້ານວ່າບໍ່ອີ່ມໄດ໋. ໄປຊະ ອີ່ມທ້ອງ ແລ້ວກໍເຂົ້ານອນ.
ເອົ້າ
ໄດ້ບໍ່? ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກເມືອຈັກ ນ້ອງເຊີຍັງຢາກ ຍັງຕິດໃຈກຸ້ງນ້ອງເຊີຢູ່ຈັກ. ບໍ່ໄດ້ຕິດສອງມື້ແລ້ວ ເພິ່ນກໍເລີຍແບບຢາກໜາວໆເດ້.
ຕີຫົວກັດ.
ຕີນອ່ອນເດ້ ອັນໃສ່ມັນ ເຫັນບໍ່? ຕາຍເນາະ ລົດອີຫ້າງກະ ແຕ່ຊື້ມາ ແຕ່ຊື້ມາບໍ່ໄດ້ປ່ຽນຈັກເທື່ອ ໃຊ້ງານມາຫຼາຍເດ້.
ແຕ່ຊື້ມາ
ໂດຍ ໄປໆ ເມືອ ດຽວໄປສູບລົມ ດຽວໄປສູບລົມເພີ່ມ. ໂດຍ ສາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ລາພີ່ລານ້ອງເລີຍເດີ້. ສະບາຍດີນ້ອງເຊີ ສະບາຍດີເດີ້ລູກ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ອີ່ມແລ້ວ ອີ່ມທ້ອງແລ້ວ. <laughs> ໂດຍ ໄປຈ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ້ເນາະ. ພິກແນ່ເພາະໃໝ່ເລີຍ.
ເລັ່ງເລັ່ງ.